พาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดกันนะครับ ตลาดนี้นะครับ อยู่ในสวนมะพร้าวจริง ๆ นะครับ ตลาดนี้ชื่อว่ากาดบะป๊าว หรือว่าบะพร้าวเนี่ยภาษาเหนือแปลว่ามะพร้าวนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องกินน้ำหน่อย อันนี้ขายอะไรแม่โกโก้
มีโกโก้
เออ
สดๆ จากสวนเลยนะจ๊ะ เข้าดู YouTube บ้านแม่ได้สวนมารีบ้านสวนแม่ริมเชียงใหม่ แต่แม่ได้ออร์แกนิกมา 7 ปีนะคะ
นี่คือมีโกโก้ทำโกโก้ด้วยนะครับ
นี่มีช็อกโกแลตมีเลมอนชิมได้
ช็อกโกแลต อ๋ออ๋อ
โอเค
แล้วก็นวดด้วย
ใช่
ตอกเส้นอีกนะครับ
เดี๋ยว bamboo massage just moment please
โอ้โหนี่ ครบเลยนะฮะ
yes ครบวงจร
คือมาร้านเดียวนะ แวะซุ้มเดียวครบ
ครบหมดเลยดูใบ cer ก่อนลูกดูใบ cer
โอ้
เดี๋ยวน้องจะนั่งเก้าอี้สูงเดี๋ยวแม่ยกขาให้เดี๋ยวจะ
มา พอแล้วพอแล้ว แม่นี่
ไม่นวดหน้าขาแล้วจะถูกใจ
ให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ยคือมืออาชีพของแท้
Yes.
ใช่ไหม มากาดบะป๊าวนะครับ ก็ต้องปิดท้ายด้วยไอติมมะพร้าวนะครับ เห็นคนต่อคิวเยอะมาก นี่คุณได้มาแล้วนะครับถ้วย50 บาทเป็นไอติมมะพร้าวแบบล้วนๆเลยใส่เครื่องเองได้เลยตามใจชอบนะฮะ